Lenovo แอล สามสิบสอง พี สามสิบ จอใหญ่ดีไซน์เรียบหรู ดูดี เน้น Entertainment ทำงานก็ได้ ดูหนังก็ดี หรือจะตกแต่งภาพก็โดนเหมือนกัน ด้วยขอบเขตสี DCI-P สาม ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และค่า Bit Depth ที่ สิบ บิต บอกเลยว่าจอตัวนี้น่าสนใจและราคาไม่แพง สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ และวันนี้ครับเรามาอยู่กับจอคอมอีกหนึ่งจอครับ ที่ไม่ใช่จอเล่นเกม ยุคนี้หลายๆคนอาจจะซื้อจอคอมแต่ไม่อยากจะเน้นเล่นเกมอะไรมากมาย เน้นการใช้งานทั่วไป ต้องการจอใหญ่สีสดคมชัดภาพเต็มตาและที่สำคัญมีลำโพงในตัวนะครับนี่เลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Lenovo แอล สามสิบสอง พี สามสิบ นะครับ โดยสเปคตัวจอนี้นะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว หรือตีไปเลย สามสิบสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สี่ เค Panel เป็น ไอ พี เอส นะครับ ขอบเขตสีตัวนี้เป็น DCI-P สาม ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในส่วนของค่า Bit Depth อยู่ที่ สิบ บิต นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าค่า Bit Depth คืออะไรนะครับ Bit Depth คือการแสดงผลสีครับ ซึ่งปกติแล้วหน้าจอทั่วไปนะครับ จะมีค่า Bit Depth อยู่ที่ แปด บิต นะครับแต่สำหรับจอตัวนี้ Bit Depth เยอะถึง สิบ บิต นั่นก็หมายความว่าหน้าจอ สิบ บิต นะครับ สามารถแสดงผลสีได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ แตกต่างกับหน้าจอ แปด บิต ที่สามารถแสดงผลสีได้เพียงแค่ สิบหกจุดแปด ล้านสีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นใครต้องการภาพที่สีสวยสด คมชัด และแสดงผลสีได้เยอะๆสำหรับงานตกแต่งภาพเนี่ยจอ Lenovo แอล สามสิบสอง พี สามสิบ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แต่ในส่วนของการรองรับ เอช ดี อาร์ ตรงส่วนนี้จะไม่รองรับนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับ ใครที่เป็นสายเกมเมอร์ จอตัวนี้ยังรองรับ FreeSync ด้วยนะครับ และสัดส่วนหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบหกต่อเก้า ก็เป็นหน้าจอสัดส่วนมาตรฐานสำหรับยุคนี้ ซึ่งสเปคโดยรวมเนี่ย ถ้าใครต้องการหน้าจอใช้ทำงานทั่วไปตกแต่งภาพเบื้องต้นนะครับ จอตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับดีกว่าหน้าจอ notebook แบบทั่วๆไป รวมถึงดีกว่าหน้าจอ gaming ที่มีขอบเขตสีแค่ แปด บิตแน่นอนนะครับ และในส่วนของการดีไซน์นะครับ ขอบหน้าจอเขาออกแบบมาให้มีความบางเพียงแค่ สอง มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครอยากจะต่อหลายจอ เช่น วางติดกัน สอง จอ หรือใช้ สาม จอเป็นภาพมุมกว้างนะครับ ขอบหน้าจอก็จะบางมากๆ แทบจะไม่กวนสายตาเลยนะครับ รวมไปถึงการดีไซน์ฐานจอนะครับ ก็จะมาในลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมแบนๆไม่หวือหวาเป็นขาบูมแมลงแบบจอเกมเมอร์นะครับ มีโลโก้ Lenovo แบบมินิมอลนะครับ และมีร่องสำหรับวางปากกาหรือว่าวางตั้งของต่างๆได้ ซึ่งการดีไซน์ฐานจอนะครับ เน้นความเรียบง่ายไม่หวือหวามากมาย ใครต้องการตกแต่งโต๊ะคอมแบบเรียบๆ ไม่ใช่แบบดูสไตล์เกมเมอร์เนี่ย จอตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะแน่นอนนะครับ ส่วนฟังก์ชันของฐานจอนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่หวือหวามากนะครับ เพราะว่ามันสามารถเงยได้อย่างเดียว ไม่สามารถก้มได้นะครับ เงยก็คือปรับมุมชันขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับสรีระจอให้มันถูกกับสรีระการนั่ง ก็อาจจะไปหาพวกแขนจับจอแบบ ergonomic นะครับมาติดได้ เพราะว่าด้านหลังจอนะครับจะมีตัว VESA Mount อยู่ มันเป็นรูยึดน็อตสำหรับการติดตั้งกับขาตั้งจอแบบมาตรฐานนะครับ ใช้กับขาตั้งจอที่รองรับจอ สามสิบสอง นิ้วได้ทุกรุ่นแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับตัวหลังฐานจอเนี่ยจะมีร่องสำหรับเก็บสายไฟด้วย ใครที่ต้องการจัดโต๊ะคอมแบบไม่ให้เห็นสายไฟเลย จอตัวนี้เนี่ยสามารถจัดได้นะครับ เก็บสายไฟได้แบบเนียนๆ สายจะเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรก็สามารถเก็บได้หมดนะครับ ส่วนด้านหลังจอนะครับก็จะมีการดีไซน์ที่เรียบง่ายเหมือนกันนะครับ อารมณ์จะแบบเป็น slim แต่ก็ไม่ได้ slim มาก มีความหนาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่า panel จอแบบ สิบ บิตเนี่ยมันค่อนข้างหนาเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังจอนะครับ มันจะมีโลโก้ที่เป็นโลโก้ Lenovo เป็น beige เท่ๆมาอารมณ์ประมาณ notebook Lenovo นะครับ มีการแปะโลโก้ตะแคงข้างไว้เพื่อความสวยงามนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อเจ้า แอล สามสิบสอง พี สามสิบ ตัวนี้นะครับ ยังสามารถใช้งานเป็น hub ได้ เพราะว่าเขาสามารถต่อพอร์ต Type C นะครับ เข้ากับหน้าจอ และทำหน้าที่เป็น hub ยู เอส บี โดยจะมี ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับ ให้มาถึง สี่ พอร์ตเลย ดังนั้นใครจะต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ด เชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ External Storage นะครับต่อได้ผ่านหน้าจอถือว่าสะดวกมากๆ ไม่ต้องมุดโต๊ะนะครับ หรือว่าเอื้อมไปเสียบ ยู เอส บี ที่ด้านหลังเคสแต่อย่างใดเลยนะครับ สามารถต่อที่จอได้ แต่ว่าเรื่องมุมการเสียบเนี่ยอาจจะเสียบยากนิดนึง เพราะว่ามันจะอยู่ด้านใต้จอนะครับ ต้องก้มลงไปดูเล็กน้อย ใครปวดคอแบบผมตอนนี้เนี่ยอาจจะเสียบได้ยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องคลำคลำหาเอานะฮะ และนอกจากนี้นะครับ Input Port ต่างๆนะครับ ยังรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ Display Port หนึ่งจุดสอง นะครับ และในส่วนของพอร์ตไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็น เอ ซี Power Cord มีหม้อแปลงไฟอยู่ภายในตัวหน้าจอ ไม่มีตัวอะแดปเตอร์แยกออกมานอกหน้าจอให้เกะกะเลยนะครับ ดังนั้นเรื่องการจัดเก็บสายไฟอะไรต่างๆ บอกเลยว่าจอตัวนี้เนี่ยสามารถจัดเก็บได้ง่ายแน่นอนนะครับ และในส่วนฟังก์ชันเสริมอื่นๆของหน้าจอตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเน้น Entertainment ใช่ไหมครับ เขาก็มีลำโพงมาให้ด้วยนะครับ โดยลำโพงที่ให้มาจะเป็นลำโพงขนาด สาม วัตต์ ให้มาถึง สอง ตัว ดังนั้นครับ ใครจะดูหนังแบบไม่ต้องต่อลำโพงออก ใช้ลำโพงออกหน้าจอ ถามว่าดูได้ไหม ดูได้ครับ แต่เรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหมีแบรนด์ดังมาการันตี คือเน้นเปิดเสียง มีเสียงดัง ฟังชัด เน้นใช้งานทั่วไป แต่คุณภาพเสียงบอกเลยว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับลำโพงติดหน้าจอ จากที่ผมได้ลองฟังดูนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครจะฟังเพลง ไปหาลำโพงมาต่อแยกหรือฟังผ่านหูฟังจะดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องต่อหูฟังนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียบหลังเคสให้ยุ่งยากเช่นกันนะครับ เพราะว่าใต้จอเนี่ยเขาจะมีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า สำหรับต่อหูฟังอยู่นะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากไม่ต้องลากสายยาวนะครับ ส่วนปุ่มกดเข้าเมนูต่างๆบนหน้าจอนะครับ จะอยู่บริเวณมุมขวาล่างของจอ ก็เหมือนกับจอทั่วๆไปเลย เพียงแต่ว่าจะเป็นระบบปุ่มกดไม่ใช่ระบบจอยสติ๊กนะครับ ดังนั้นการกดปรับต่างๆ ก็อาจจะกดต้องทำความเข้าใจความเคยชินกันนิดนึงถึงจะกดได้คล่องนะครับ และในส่วนของการปรับแต่งเนี่ยสามารถเลือกโหมดสีได้ค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสีแบบ ดี ซี ไอ พี สาม เอส อาร์ จี บี หรือ Rec เจ็ดศูนย์เก้า ก็มีให้เลือกปรับตามความเหมาะสมนะครับ แต่เรื่องความแม่นยำของสีเนี่ยอาจจะต้อง calibrate ก่อน การนำไปใช้ทำงานด้านสีสันตกแต่งภาพนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการ calibrate มาให้จากโรงงาน ไม่ได้มีพวก VESA Display อะไรมารองรับนะครับ ดังนั้นครับเราสามารถไปซื้อหรือไปเช่าตัว calibrate สีหน้าจอ มาปรับสีหน้าจอให้มันตรงกับค่ามาตรฐานได้นะครับ ใช้เป็นจอตกแต่งภาพได้เหมือนกันเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่จอตกแต่งภาพแบบเฉพาะทางจัดๆนะครับ แต่ว่าเรื่อง bit depth ที่ให้มาก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ ตัวระบบหน้าจอนะครับ การแสดงผลเนี่ยเขาจะมีการถนอมสายตา ด้วยระบบ ที ยู วี Radiant Eye Comfort นะครับ ช่วยลดแสงสีฟ้าดูแล้วสบายตาขึ้นนะครับ รวมไปถึงแสงหน้าจอนะครับ ให้ความสว่างมาถึง สามร้อยห้าสิบ nit ดังนั้นครับ ตัว panel จอสามารถสู้แสงภายนอกได้เป็นอย่างดี ในกรณีที่มีแสงสว่างภายในอาคารมากวนตานะครับ หรือว่านั่งหันหลังให้หน้าต่างเนี่ยจอก็สามารถสู้แสงได้ แต่ทางที่ดีนะครับ หาตำแหน่งการจัดแสงจัดไฟให้มันเหมาะสมกับสายตาเราจะดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องการตกแต่งภาพผมได้ลองเอามานั่งทำ Lightroom ก็ถือว่าทำได้ดีครับ การไล่สเกลสี การไล่เฉดสีต่างๆเนี่ย ภาพแบบว่าที่มีการเล่นแสงนะครับ มีการไล่สเกลเฉดแสงเยอะเนี่ย แสงไม่เป็นคลื่น แสงไม่แตกนะครับ สามารถแต่งรูปและการไล่สเกลแสงเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนตา ดังนั้นครับ ใครที่เน้นการตกแต่งภาพทำงานด้านสีสัน แต่ไม่ใช่คนทำงานแบบมืออาชีพ ต้องการใช้งานทั่วๆไป ถ่ายรูปเล่นๆ ตกแต่งภาพแบบไปถ่ายคอสเพลย์มาอยากทำบ้างอะไรบ้าง เจ้าจอตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แต่บางคนนะครับอาจจะไม่ได้ calibrate สีหน้าจอมาก่อน การแสดงผลภาพแสดงผลสีที่ได้ก็อาจจะไม่ได้เป็นมาตรฐาน แต่ถ้าตกแต่งตามความพอใจของเราดูแค่คร่าวๆนะครับทำออกมาให้ภาพสวยเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะฮะ การปรับแสง brightness นะครับ การปรับไฮไลท์หรือว่าการดึงเฉดสีต่างๆ ให้ตรงตามความต้องการของเราเนี่ย สามารถทำได้ออกมาค่อนข้างน่าพอใจเลยนะครับ ดังนั้นครับ ใครที่ต้องการหน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบมาตรฐานกลางๆ แบบเป็ด เล่นเกมก็ได้ดูหนังก็ดี หรือว่าจะเป็นจอตกแต่งภาพเบื้องต้น จอตัวนี้สามารถทำได้ และทำได้ค่อนข้างดีกว่ามาตรฐานด้วยนะครับ ดังนั้นครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับหน้าจอไซส์ใหญ่ เน้น Entertainment ทำได้หลากหลาย เจ้า Lenovo แอล สามสิบสอง พี สามสิบ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ต้องการหาจอสักจอหนึ่งมาใช้งานนะครับสำหรับวันนี้เองก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ต้องขอบคุณทาง Lenovo ด้วย ที่ส่งเจ้าหน้าจอตัวนี้มาให้ผม review นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมติดตาม subscribe like แชร์ใต้โต๊ะคอมนะครับ กด subscribe ช่องใต้โต๊ะคอมให้ถึงแสนซับไวๆภายในปีนี้ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย